ต่อมานะฮะ ฟังก์ชันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการบันทึก OPD card ที่บันทึก การรัก ที่ต้องการบันทึกการรักษา ของคนไข้หรือว่าผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยไม่อ้างอิงกับการสร้างใบเสร็จระบบเก่าเราจะบังคับให้สร้างใบเสร็จแต่ณตัวเวอร์ชันใหม่ไม่จำเป็นแล้วครับผมไม่เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว วิธีการทำนะครับเราให้มาที่ตรงนี้ข้อมูลลูกค้าหรือเสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะฮะเลือกลูกค้าท่านนั้นๆนะครับผม พอเลือกเสร็จกดตรงนี้ครับเพิ่มประวัติ OPD อันนี้จะเป็นการเพิ่มประวัติ OPD card เพียวๆเลย ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับการสร้างใบเสร็จเลยนะครับผม กดตรวจเข้าไปนะฮะแล้วก็เราอาจจะบอกว่า follow course นั้นคอร์สนี้อะไรก็ได้นะพลิกแพลงเอานะ ตรวจเบื้องต้นตรวจหลอกตรวจเลือดนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ผมลองตรวจทั่วไปแล้วกันเนาะ ก็ใส่หมายเหตุอะไรต่างๆนานาสามารถทำได้นะครับผม ก็กดบันทึกไป นะครับผมเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วก็จะมี OPD card ของคนนี้มันก็จะไม่อ้างอิงกับใบเสร็จ เราก็จะเพิ่มรูป before กับ after ข้อมูลต่างๆนานาได้เรื่อยๆนะฮะเพิ่มเข้าไปได้เลยนะฮะ เรามาเช็คดูดินะฮะ เราอยากเช็คค้นหาประวัติคนไข้นะฮะประวัติคนไข้ นะฮะประวัติคนไข้ เห็นไหมรายการเมื่อกี้ตรวจทั่วไปที่เราเพิ่มเข้ามา มันก็จะเป็น OPD card ในตัวได้เลยนะฮะ เข้ามานะฮะ ติ๊กตรงนี้แล้วกดพิมพ์นะครับ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมอันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้กรอกข้อมูลอะไรนะครับ หรือจะพิมพ์ OPD card แบบรูปก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมขอใส่รูปก่อนนะ รูปเนี่ยมันจะออกแค่รูปแรกเสมอนะครับผมให้เราเลือกดีๆนะฮะรูปแรกเสมอนะทั้ง before กับ after ครับผม นะสองรูปต่างกันหน่อย นะฮะ แล้วก็ติ๊กก่อนเช็ค bullet ข้างหน้าแล้วก็พิมพ์ OPD แบบรูปนะฮะ มันก็จะยิงรูปเข้ามา ประมาณนี้ รูปแรกเสมอนะครับถ้าเกิดเรามีหลายรูปให้เราเพิ่มรูปบล็อกแรกเสมอนะทั้ง before กับ after ทั้งก่อนและหลังภาพนะครับ เอาไว้แบบในกรณีเปรียบเทียบภาพเขามาทำก่อนหน้าเขาทำเป็นอย่างนี้หลังเขาทำเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับผม นะฮะ การค้นหาประวัติ OPD ก็มาตรงนี้ครับ นี่ ข้อมูลลูกค้าค้นหาประวัติคนไข้ OPD นะเราค้นชื่อเลย หรือว่าระบุ ตามเลข OPD card ได้เลย สมมติว่าเลขนี้นะ มันก็จะขึ้นทันทีเลย ประมาณนี้หรือว่าค้นหาชื่อลูกค้าก็ได้ครับผม ขอขอบคุณครับ